อ้าปากกินข้าวเก่าก็เห็นลิ้นไก่แล้วสำหรับลีลาล่าสุดของเสี่ยอ้วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์การโชว์กินข้าวเก่าเก่ากึกสิบปีที่ตกค้างมาจากโครงการจำนำข้าวของนายภูมิธรรมคนมีสติดูก็รู้แล้วนี่มันคอนเทนต์การละครแฝงเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเบื้องหน้าเหมือนต้องการระบายข้าวตกค้างให้หมดไปแต่เบื้องหลังก็หวังผลช่วยกอบกู้ภาพลักษณ์ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่จะกลับบ้านแบบไม่ต้องติดคุกอีกคนเสี่ยอ้วนแอบป่าวร้องให้สังคมเห็นว่านายหญิงไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะข้าวในโครงการจำนำข้าวไม่ได้เน่าเสียแต่อย่างใดผ่านไปสิบปีก็ยังกินได้อยู่แถมให้เครือข่ายของตัวเองมากระทุ้งอีกว่ารัฐบาลประยุทธ์เป็นคนผิดซะอย่างนั้นโทษฐานที่ดันเก็บข้าวพวกนี้ไว้เฉยๆแต่ใครก็รู้ว่าถ้าให้เสี่ยอ้วนตลอดจนนักการเมืองพรรคเพื่อไทยต้องกินข้าวเก่าสิบปีกันทุกวี่ทุกวันคงไม่มีใครเอาด้วยแน่อย่างไรก็ตามการโชว์กินข้าวของเสี่ยอ้วนก็เจอข้อมูลแท้ๆมาจับเท็จจากหลายทิศทางช่วยกันตอกย้ำว่าข้าวเก่าขนาดนั้นมันไม่เหมาะกับการบริโภคจริงๆรองศาสตราจารย์พันธิพาพงษ์เพียจันทร์อาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชี้ว่านายภูมิธรรมและคณะที่ร่วมโชว์กินข้าวได้รับสารพิษเชื้อราไปแล้วหลายตัวหลายชนิดและชี้ว่าข้าวที่หุงมากินโชว์นั้นจำนวนมากมีสีน้ำตาลตรงส่วนปลายเมล็ดนั่นคือข้าวที่มีเชื้อราซึ่งทนความร้อนได้ถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสการหุงด้วยน้ำเดือดไม่สามารถฆ่าเชื้อราพวกนี้ได้ขืนเอาไปขายคนจะมีคนไทยเป็นมะเร็งมากขึ้นหากเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์สัตว์ก็เป็นมะเร็งและหากระบายไปขายแถวแอฟริกาก็จะเสียชื่อในระดับโลกนักวิชาการมช.ชี้ว่าข้าวพวกนี้เต็มที่เอาไปผลิตแอลกอฮอล์หรือน้ำส้มสายชูเท่านั้นเอาไปหุงกินไม่ได้ขณะที่นายวิทูลเลี่ยนจำรูนผู้ชำนาญข้าวจากไบโอไทยระบุว่าสารรมควันฆ่าแมลงในข้าวอย่างเมทิลโบรไมด์จะตกค้างในเมล็ดข้าวเก่าสิบปีต่อให้ล้างยี่สิบครั้งก็ล้างไม่ออกคนที่ตอบกับคอนเทนต์ของนายภูมิธรรมแบบจุกๆเห็นจะเป็นหมอวรงค์ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี ผู้ซึ่งมีบทบาทต่อต้านโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาตั้งแต่ต้น หมอวรงค์ฟันธงฉับกับเสี่ยอ้วนนี่มันแค่เพื่อไทยการละครเป็นละครตบตาประชาชนโดยฝ่ายการเมือง ข้อมูลที่หมอวรงค์งัดมาแฉกลับก็คือข้าวในโกดังที่จังหวัดสุรินทร์สถานที่จัดคอนเทนต์นี้องค์การคลังสินค้าเคยมีการจัดประมูลข้าวมาแล้วสามครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ปรากฏว่าผู้ชนะการประมูลไม่เคยมารับข้าวไปขายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะไม่มั่นใจในคุณภาพของข้าวล่าสุดประกาศประมูลครั้งที่สี่ให้ยื่นซองประกวดราคาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ปรากฏว่ามีการประกาศยกเลิกก่อนกำหนดยื่นซองแค่วันเดียว โดยหมอวรงค์เชื่อว่าเป็นใบสั่งจากนักการเมือง เพื่อให้นายภูมิธรรมจัดโชว์กินข้าว โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม และครั้งที่สอง วันที่ หก พฤษภาคม ที่เพิ่งเป็นข่าวฮือฮาผ่านไป พร้อมชี้ว่าข้าวเก่า สิบ ปีพวกนี้มีประวัติผ่านการลมควันฆ่าแมลงถึง หกสิบ ครั้ง เวลาจะกินก็ต้องล้างน้ำถึง สิบห้า ครั้ง ถือเป็นการแสดงที่กล้าของนายภูมิธรรม เพื่อหวังผลทางการเมือง อย่างไรก็ตาม ข้อมูลการแฉที่ไหนก็ไม่ชัดเจนเท่าการจับผิดของโลกโซเชียล ที่เจาะให้เห็นเป็นช็อตๆเลยว่า เสี่ยอ้วนตักข้าวใส่จานสองช้อน จากนั้นก็เอาแต่กินกับผัดกะเพราสี่ช้อนจนกับหมด โดยไม่กลืนข้าวเก่าสิบปีที่ค้างอยู่ในจานเลยแม้แต่คำเดียว ไปไปมามาจะไม่ใช่แค่การละคร แต่บวกมายากลแหกตาผู้ชมเข้าไปด้วย